สวัสดีครับสวนบุญยนุชครับผม วันนี้เราจะมาถ่ายทำ อินทผลัม อ่าอินทผลัม อาจจะย้อนแสงนิดนึงครับต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย อินทผลัมพันวีสามสอง นี่ครับพันวีสามสอง ซึ่งทางสวนเราได้ปลูกเอาไว้ประมาณ ยี่สิบห้าต้น พันวีสามสองครับผม เนี่ยพันวีสามสองทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบกว่าต้น วีสามสอง พันนี้กำลัง ได้รับความนิยม จาก เพื่อนๆ หรือชาวกลุ่มอินทผลัม อ่า กำลังดังเลยครับผมพันนี้ พันนี้อาจารย์วิทูลได้นำมาจากประเทศอินเดียนะครับ พันวีสามสองเนี่ยลูกแดง ใหญ่มาก สี รสชาติ โอ้โหถ้าเพื่อนๆได้ชิมนะ ผมรับรองได้ว่า จะต้องถามหาเลยครับผม พันนี้กำลังดังนะครับผม กำลังมาแรงด้วย พันวีสามสองของอาจารย์วิทูล ซึ่งอาจารย์วิทูลเนี่ยได้นำมาจากประเทศอินเดียนะ อ่าได้นำต้นพันธุ์มาจากประเทศอินเดีย ผมให้ระบบ ขอไปนิดนึง เนี่ย ระบบน้ำ จากแผงโซลาร์เซลล์ พันวีสามสอง ระบบน้ำ จากประเทศอินเดียซึ่งซึ่งอาจารย์ไพฑูรย์ ไม่ใช่ขอโทษทีอาจารย์วิทูลได้นำมาจากประเทศอินเดียนะ นี่ครับ พันธุ์ที่กำลังจะ เป็นพันธุ์เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง ก็เป็นไปได้นะครับผม ก็อีกประมาณ เดือนมกราก็น่าจะแทงจันทร์นะครับผม ติดตามชมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับพันวีสามสองของ อาจารย์วิทูลครับผม ปลูกไว้ยี่สิบกว่าต้น ประมาณเดือนมกรา ก็จะแทงจันทร์นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณทุกคน ที่เข้ามารับรับชมนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ